วัคซีนคืออาวุธใหม่ชิงความเป็นเจ้าโลกในยุคโควิดอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงเอาก็ไม่ได้เอา ตามหัวข้อของข่าวแต่ว่าเอารู้สึกมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเสียดายมากๆประเทศของเราที่ได้ชื่อว่าป้องกันโควิดได้ดีที่สุดแล้วเราก็ยกตัวเองว่ามีการแพทย์ที่ดีที่สุดคุณหมอเก่งที่สุดจากที่อ๊อฟเคยอ่านข่าวก่อน ไม่รู้ดีที่สุดกับเก่งที่สุดของอะไรของแถบนี้หรือของโลกหรือยังไง คืออ๊อฟเสียดายแทนว่า ในเมื่อเราเป็นประเทศที่ป้องกันโควิดได้ดี เราก็ควรจะฉวยโอกาสนี้ในการพลิกเกมว่าของเดิมคือเศรษฐกิจของเราอาจจะตามหลังหลายๆประเทศก็ควรจะพลิกเกมว่าในเมื่อป้องกันโควิดได้ดีคุณก็ควรจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วโดยที่ลดวันกักตัวหรือไม่ต้องกักตัวคือมีมุกสารพัดที่เราจะสามารถทำได้ เพราะว่าหลายๆประเทศเขาทำคือเราปล่อยให้เขาทำไปก่อนแล้วก็ตอนแรกก็นึกว่าเราจะเห็นคนอื่นเขาทำแล้วจะอิจฉาแล้วก็ทำตามบ้างปรากฏว่าไม่ยอมรีบทำตามเพราะว่าอ้างว่าการแพทย์ดีคุณหมอเก่ง สุดท้ายก็ไม่ได้ทำหรือว่าแม้กระทั่งว่าการวิจัยวัคซีนนี้ซึ่งประเทศที่ไหนว่าป้องกันโควิดได้ดีไม่ใช่หรือทั้งตัววัคซีนเองหรือว่าอุปกรณ์อย่างเช่นอุปกรณ์ตรวจโควิดต่างๆเทคโนโลยี ในการเรื่องของโควิดที่เราสามารถจะทำแล้วก็ส่งออก ให้ประเทศอื่นได้สุดท้ายก็ไม่มี คือหมายถึงว่าไอ้ที่มันเป็นเทคโนโลยีล้ำหน้าทั้งหลายสุดท้ายก็ไม่ได้ทำอีกอยู่ดีแล้วก็ยังมาเกิดระลอกที่2ในประเทศอีกแล้วก็ทีนี้เราก็คือช้าเลยก็คือแทนที่ว่าโอเคคุณไม่คิดเทคโนโลยีเองแต่ว่าในช่วงที่เราเลขศูนย์กันอยู่เนี่ย ที่เราว่างๆอยู่ใช่ไหมก็คือโควิดไม่มีการระบาดวงเล็บจริงๆมีแต่ไม่ได้ตรวจก็เราก็ไปรีบไปเจรจากับคนที่ผลิตวัคซีนไว้ก่อนว่าเดี๋ยวถ้าเขาคิดได้เมื่อไหร่เนี่ยเราจะมีเป็นประเทศแรกๆที่จะมีวัคซีนใช้แล้วจะได้รีบเปิดเศรษฐกิจ นี่คือเราพลาดไปถึง2รอบรอบแรกคือเราป้องกันโควิดได้ดีเราควรจะรีบเปิดการท่องเที่ยวก่อนในขณะที่ประเทศอื่นเขายังระบาดกันหนักอยู่ คือประมาณว่าคือเราเป็นดินแดนแห่งความปลอดภัยเป็นสวรรค์ให้คุณหลบโควิดหนีหนาวอะไรก็ว่ากันไปพลาดไปแล้วแล้วพอมาพลาดรอบ2อีกก็คือตอนนี้ประเทศไหนรีบฉีดวัคซีนได้ก่อนก็หมายความว่าเขาจะประชาชนเขาก็ไม่ต้องกลัวโควิดแล้วก็คนต่างประเทศก็สามารถเข้าประเทศเขาได้โดยที่ไม่ต้องกักตัว เขาจะชิงเปิดเศรษฐกิจได้ก่อนปรากฏว่าเรายกตัวเองว่าเราโควิดไม่ระบาดหรือระบาดไม่มากเศรษฐกิจของเราก็จะได้ไม่เจ๊งแต่จริงๆคือเจ๊งหนักมาก คือป้องกันโควิดได้ดีแต่เจ๊งหนักมากฉะนั้นกลายเป็นว่าวัคซีนเราก็ฉีดช้า ฉีดช้าเศรษฐกิจเราก็ฟื้นช้าแล้วตกลงว่าการป้องกันโควิดได้ดีของเรานี่คือยังไงบ้างก็คือเหมือน สมกับชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งของประเทศเราจริงๆนะครับทุกคนคงรู้อยู่ เดี๋ยวขอมาอันนี้ก่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะหาว่ากล่าวหานะเดี๋ยวอันนี้มี2ข่าวทั้ง2อันจะลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี่คือสูตรการฉีดวัคซีนของประเทศของเรานะ ซึ่งเขายืนยันเลยว่าฉีดช้าคือเหมาะแล้ว คือ เรียกได้ว่าเราตามเขาไม่ทันจริงๆทางรัฐบาลนี้เขามีข้อดีตรงที่ว่าเขาให้เหตุผลได้เก่งแล้วสุดท้ายคือเถียงเขาไม่ได้ คือจริงๆเถียงได้แหละแต่ว่านะอำนาจมันไอ้นี่อยู่ <laughs> ไม่กล้าเถียง ทางท่านรมต.สาธารณสุขก็บอกว่าประเทศไทยทำสำเร็จหยุดการแพร่ระบาดเป็นศูนย์ได้กว่า6เดือนแต่กลับมาระบาดใหม่ไม่ใช่เพราะกาดตกแต่เดี๋ยวเห็นมีใครบอกนะว่า มันเป็นเพราะคนไทยกาดตกก็เลยระบาดระลอก2คือตอนนั้นโทษคนในประเทศนะไม่โทษตัวเอง แต่มีเนี่ยไม่ใช่เพราะกาดตกแต่มีการทำผิดกฎหมายมีเชื้อมาจากต่างประเทศเดี๋ยวนะพูดให้ดีต่างประเทศไหนซึ่งต้องแก้ไขด้วยการบังคับใช้กฎหมายเข้มขึ้น สำหรับเป้าหมายการหาวัคซีนเพื่อไม่ให้ทวีความรุนแรงไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วจะไม่ติดดังนั้นได้วัคซีนแล้วไม่ใช่ว่าจะถอดหน้ากากได้ยังต้องใช้ชีวิต New Normal ต่อไป คือเป็นนโยบายที่ออฟเชื่อว่ากัดกระดุมเม็ดแรกก็ผิดเพราะเขาบอกว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมีคณะกรรมการบริหารจัดการว่าจะฉีดให้ใครตรงไหนฉีดเท่าไหร่แต่จะไม่ให้คนไทยเป็นหนูทดลองยาเด็ดขาด คือออฟคิดว่าประโยคนี้เป็นการแขวะประเทศอื่น ซึ่งเขาฉีดกันไปเยอะแล้วคือคำว่าหนูทดลองคือคนยังฉีดกันน้อยเรายังไม่รู้ผลแต่นี่คนฉีดบนโลกไปเป็นหลายสิบล้านคนแล้วด้วยซ้ำไม่มีใครเป็นหนูทดลองยาแล้ว <laughs> มีคอมเมนต์บางอันเขาบอกว่าต่างประเทศเนี่ยก่อนจะฉีดเขาจะมีเอกสารให้เซ็นก่อนว่าให้คุณอ่านให้ดีก่อนนะถ้าคุณฉีดแล้วมีผลข้างเคียงใดๆเนี่ยก็คือไม่รับผิดชอบฉะนั้นใครที่ยังไม่กล้าฉีดก็ไม่ต้องฉีดสิ ประโยคที่ว่าไม่ให้คนไทยเป็นหนูทดลองเนี่ยไม่จริง คือมีคนทดลองไปเยอะแล้วแล้วก็กลัวว่าเขาจะหาเรื่องทีหลังก็ให้เซ็นเอกสารก่อนฉะนั้นใครยังไม่กล้าก็ยังไม่ต้องฉีดก็จบ เนี่ย ฉีดมิถุนายนเดือนละ5ล้านโดสคิดดูนะครับคนไทยมี70ล้านคนนะกว่าจะฉีดครบนะเดือนละ5ล้านโดสก็14เดือนนะปีกว่าเลยนะเริ่มฉีดมิถุนายนก็คือกว่าจะครบทุกคนก็ตุลาปีหน้า แล้วเราจะกล้าเปิดเมื่อไหร่ แล้วก็เขาก็โยนไปที่ทาง EU ว่าห้ามส่งออกวัคซีนโควิด -19 เนี่ยนะทำให้ที่เราขอสั่งซื้อไปจากแอสตราเซเนกาแค่ 200,000 โดสเนี่ยทำให้ส่งไม่ทันตามกำหนดวงเล็บ ประเทศข้างๆเขาผลิตนะแอสตราเนี่ยไปสั่งจากเขาสิ ก็คืออ้างว่าตรงนั้นคือส่งมาไม่ได้ทำให้ฉีดช้าลงไปอีก คือไทยทำสัญญาที่จะซื้อแอสตราเซเนกาไปแล้ว26ล้านโดส และจะทำเพิ่มอีก35ล้านโดสรวม61ล้านโดสก็คือฉีดได้ ประมาณ30ล้านคน แล้วก็ทำสัญญากับจีนเพิ่มโดยราคาเฉลี่ยโดสละ5เหรียญสหรัฐก็ประมาณ160บาทไม่รวมค่าส่ง และจะเริ่มฉีดเดือนมิถุนายนเดือนละ5ล้านโดสคือสรุปว่าของจีนเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าของแอสตราอย่างเดียวก็ได้แค่30ล้านจากประชากรทั้งหมด70ล้านยังไม่ถึงครึ่งเลย แล้วถ้าเอาเป็นว่าเอาแค่30ล้านคนเนี่ยนะจาก61ล้านโดสฉีดได้30ล้านคนฉีดเดือนละ5ล้านคนใช้เวลาตั้ง6เดือนฉะนั้นเริ่มฉีดมิถุนายน ก็จะไปจบคือพฤศจิกายน เรียกได้ว่าช้า คือเหมือนเขากำลังจะบอกเราทางอ้อมว่าช้าก็ดีแล้วทำไมล่ะทำไมช้าแล้วจึงดีเหมือนกับว่าเขาจะให้เหตุผลของเขาได้ตลอดว่าคือช้าแหละดีแล้วอย่างนี้แหละดีแล้วดีทำไมจึงดีดีกับใคร ทางนี้ทางเจ้าของผลิตภัณฑ์วัคซีนแอสตราเนี่ยนะ ยังเลือกสยามไบโอ เนี่ยเป็นตัวแทนผลิตวัคซีนในไทยทำให้ต่อไปเนี่ยไทยจะเป็นฮับวัคซีนของอาเซียน วัคซีนตกรุ่นหรือเปล่าเพราะว่าบีเนี่ยประเทศแถวเนี้ย ที่ใหญ่ๆเนี่ยเขาผลิตได้ก่อนเรา และแถมผลิตได้มากกว่าเราด้วย แล้วอีกกว่าเราจะผลิตกว่าเราจะฉีดเนี่ยมีวัคซีนรุ่นใหม่ที่ดีกว่าออกมาแล้วเนี่ยมันไม่ตกรุ่นหรือไอ้ที่จะผลิตเองเนี่ยนะโดยมีกำลังการผลิต200ล้านโดสเทียบกับประชากรไทย70ล้านคนหักกลุ่มเสี่ยงออกก็จะเหลือฉีดกันจริงๆคือ70ล้านไม่ต้องฉีดทุกคนฉีดแค่50ล้านก็ฉีดคนละ2โดสเท่ากับ100ล้านโดสเท่ากับว่าเราจะเหลือตั้ง100ล้านออกไปขายในอาเซียนสร้างรายได้กลับเข้าประเทศเลย วงเล็บตอนนั้นเขาซื้อจากที่อื่นมาก่อนครบแล้วหรือเปล่า ส่วนที่เหลือของข่าวนั้นก็คือจะไม่เกี่ยวกับเรื่องวัคซีนแล้วนะครับฉะนั้นมาที่ข่าวตรงนี้เลยข่าวแรกเปิดศึกการทูตวัคซีนสมรภูมิใหม่จีนอินเดีย คือประเทศที่ผลิตวัคซีนใช้เองได้ ซึ่งน่าเสียดายว่าของเราป้องกันโควิดได้ดีแต่เราจริงๆเราก็ผลิตวัคซีนเองแต่ว่าคนที่ผลิตวัคซีนเนี่ยที่ไม่ใช่ว่าที่ไปรับของแอสตรามาผลิตนะเราคิดของเราเองเนี่ยเขาบ่นอยู่ตลอดว่าเขาไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรทำให้สุดท้ายต้องมาขอระดมทุนทำไมล่ะ <laughs> ทำไมเราจะผลิตเองคิดสูตรของเราเองทำไมจึงไม่สนับสนุนเท่าที่ควร ก็การทูตวัคซีนก็คือการที่เหมือนเราแบบเป็นนักบุญไงคือเราทั้งผลิตวัคซีนเองได้ วงเล็บเขาก็ไม่ได้คิดค้นเองด้วยนะอินเดียเขาก็ไปเอาแอสตรามาผลิตเหมือนกันเขาก็ทำเหมือนแบบเป็นนักบุญไงแจกวัคซีนให้ฟรีกับหลายๆประเทศเนี่ยนะรวมทั้งจะให้ไทยด้วยแต่ไทยไม่เอาเนี่ยนะ ฉะนั้นที่บอกว่าวัคซีนเนี่ยก็จะเป็นอาวุธใหม่ของโลกที่จะทำให้เป็นเจ้าโลกเลย มาดูกันอันแรกคือย้อนความกันนิดนึงในช่วงที่โควิดเริ่มจะระบาดเนี่ยตอนนั้นน่ะเหมือนกับจีนเขาจะทำตัวเป็นพระเอกนะเขาเหมือนจะส่งอุปกรณ์ป้องกันต่างๆเช่นหน้ากากอนามัยซึ่งช่วงนั้นแม้แต่ของไทยก็ยังขาดแคลน แล้วก็จีนก็ถูกกล่าวหาว่าฉวยโอกาสใช้การทูตหน้ากากคือที่ถูกกล่าวหาเพราะว่าโควิดเนี่ยมันเริ่มต้นระบาดมาจากจีนซึ่งเราเชื่อมั่นว่าคือส่วนตัวเชื่อมั่นว่าเขานั่นแหละเป็นคนต้นต่อแพร่โควิดชัวร์ ด้วยเหตุผลอะไรเราก็ต้องรอความจริงจะปรากฏในอนาคตนะครับก็คือสรุปว่าจีนเคยสร้างภาพตัวเองในช่วงโควิดระบาดใหม่ๆแต่สุดท้ายก็หายไป คือจีนนี่เขาคุมโควิดได้ดีได้ก่อนคนอื่นแทนที่เขาจะรีบช่วยเหลือประเทศอื่นต่อใช่ไหมคือเขาทำท่าจะช่วยช่วงแรกๆเสร็จแล้วก็เงียบปากไป เสียดายว่าเขาไม่ยอมคือเขาเหมือนแบบว่าพอโควิดเขาดีขึ้นมากปุ๊บเขาก็ตั้งกำแพงปิดประเทศไปเลย แทนที่จะมาช่วยคนอื่นต่ออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นโลกนี้คงไม่เป็นแบบนี้ ตอนนี้จีนกับอินเดียก็กำลังเป็นคู่แข่งกันเรื่องของวัคซีนแต่นโยบายคนละเรื่องเลยนะ ไม่รู้เอามาแข่งกันได้ยังไงคือคนละเรื่องคืออินเดียเขาจะแจกฟรีบางส่วนส่วนจีนเหรอก็ขายอย่างเดียวงกมากๆก็คือในสมรภูมิแอฟริกาซึ่งสองประเทศยักษ์ใหญ่ต่างพยายามเข้าไปแข่งขันสร้างภาพลักษณ์และก็มัดใจ ซึ่งในที่แฝงมาย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่าคือความพยายามจะแข่งกันสร้างอิทธิพลด้วยอำนาจอ่อนเท่ากับว่าวัคซีนเป็นอาวุธใหม่ในการต่อสู้เพื่อชิงความได้เปรียบ ทั้งนี้บทบาทของจีนและอินเดียเกี่ยวกับการแบ่งปันวัคซีนมีทั้ง แบบให้ฟรีกับประเทศที่ยากจนและอีกส่วนหนึ่งคือเป็นการแบ่งจำหน่ายให้ ถ้าให้ฟรีกับประเทศที่ยากจนแต่ก็เคยจะให้เรานะซึ่งอันนี้ไม่ได้ชัวร์แต่เคยได้ยินมาแล้วเราไม่เอาก็คือกลัวว่าจะถูกหาว่า รับของฟรีเป็นประเทศยากจนหรือเปล่า ปัจจุบันอินเดียเป็นผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ที่สุดของโลกและได้รับอนุญาตให้ผลิตแอสตราเซเนกาเหมือนของเราคือไม่ส่งมาจากยุโรปก็เนี่ยไปซื้อนี่อยู่ข้างๆกันเนี่ยใกล้กว่าไปเอาไกลๆทำไม ขณะที่จีนก็ผลิตวัคซีนที่พัฒนาขึ้นเองโดยก่อนหน้านี้ประเทศแอฟริกาใต้พร้อมประเทศอื่นๆในแอฟริกาได้เริ่มฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับประชากรไปแล้วโดยส่วนใหญ่เป็นของจีนคือจีนเขาปั๊มได้เร็วหมายถึงว่าเข็นออกมาได้เร็วกว่าอินเดียนะแต่ว่า แบบประสิทธิภาพต่ำอ่ะ ใช่ไหมซีโนแวคแค่ 50% เองอ่ะที่ป้องกันได้อ่ะ แล้วอินเดียก็พลิกเกมว่าจะให้วัคซีนกับแอฟริกาอีก400ล้านโดสไม่รู้ให้ฟรีเปล่า ก็ทางแอฟริกาใต้ก็บอกว่าตอนนี้ได้รับวัคซีนจากอินเดียไปแล้ว1ล้านโดสแล้วก็พอปลายเดือนกุมภาพันธ์จะได้อีก 500,000 โดสครับเขาก็ได้ไปก่อนเราแล้วนะเรายังไม่ได้สักโดสเลยนะ ก็เข้าใจแหละเราก็จะบอกว่าเราไม่ได้ติดเชื้อเยอะเราไม่จำเป็นต้องรีบก็คือตอนเลขศูนย์ก็บอกอย่างนี้แหละ คือตกลงว่ายังไงอ่ะคือบังเอิญป้องกันได้ดีเลยไม่ต้องทำอะไรเลย มันคือถูกต้องจริงๆหรือ ก็จีนก็ร้อนก้นทนไม่ได้ว่าพออินเดียให้วัคซีนกับแอฟริกาใต้ปุ๊บจีนก็ประกาศว่าจะให้กับปากีสถานคู่แข่งของอินเดียคือประเทศมันอยู่ติดกันอะปากีกับอินเดียเนี่ยพอ1 กุมภาพันธ์รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนบอกว่านอกจากจะให้ปากีแล้วก็ยังให้อีกหลายประเทศเลยคือถ้าอินเดียไม่เริ่มต้นให้ฟรีก่อนนี้จีนก็คงจะกักขายต่อไปหรือเปล่า ก็คือจะให้อีกหลายประเทศทั้งบรูไนเนปาลฟิลิปปินส์เมียนมาเขมรลาวศรีลังกาเซียร่าลีโอนซิมบับเวและจะช่วยเหลืออีก38ประเทศไม่มีไทย <laughs> ไม่เคยได้ยินข่าวเลยว่าจีนจะให้ฟรีกับไทยก็ไทยเขามีศักดิ์ศรีไงว่าไม่ใช่ประเทศยากจน ถ้ารับของฟรีคือยากจน ก็เขาจีนบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการให้ความร่วมมือกับองค์การอนามัยโลกเพื่อแบ่งวัคซีนให้กับประเทศกำลังพัฒนาไม่ใช่ประเทศยากจน คนนี้เขาบอกว่าอินเดียมีแนวโน้มจะเป็นเครื่องยนต์สำหรับการแจกจ่ายวัคซีนให้กับทั่วโลกโดยเฉพาะประเทศที่มีรายได้ต่ำและปานกลางคือจีนกับอินเดียตอนนี้กำลังแข่งกันอยู่แต่อินเดียเขาภาพพจน์ดีเขาบอกว่าไม่อินเดียไม่มีประวัติว่าไปหาผลประโยชน์ผ่านความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขเลย แต่เอาไม่รู้นะจีนนี่คือแอบแฝงตลอดหรือเปล่าแต่มีประวัติว่าเป็นหุ้นส่วนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลประเทศอื่นในแง่ของยาเหมือนกับอินเดียเขาจะเจริญมากเรื่องสาธารณสุขเหมือนเราเหมือนกันนะ คือเราก็ชูคอตัวเองว่าเราเจ๋งด้านสาธารณสุขด้านว่าหมอเราเก่งแต่วงเล็บว่าทำไมอ๊อฟไม่รู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยนะ ใครรู้สึกว่าของเรานี่ดีมากดีมากด้านสาธารณสุขบ้าง ตอนนี้อินเดียผลิตวัคซีนได้ถึง 60% ของการผลิตทั้งโลกโอ้โหการแข่งขันการทูตวัคซีนระหว่างจีนกับอินเดียเกิดขึ้นแล้วในเอเชียใต้และประกาศว่าจะบริจาคให้ทวีปแอฟริกา 10 ล้านโดส ในเบื้องต้นและขณะเดียวกันอินเดียบริจาคให้กับประเทศเพื่อนบ้านก่อนจีนเสียอีกตอนนี้จีนก็พยายามวิ่งไล่คือจีนเนี่ยแหละมาตกม้าตายทีหลัง จริงๆตัวเองป้องกันได้ก่อนแทนที่จะช่วยคนอื่นเขากับ ปิดประตูตัวเองทำตัวเป็น เสียใจแคบมาตั้งนานแล้วพอเห็นอินเดียเขา ทำตัวเป็นนักบุญปุ๊บก็ยอมไม่ได้กลัวตัวเองจะเสียเปรียบก็เลยเพิ่งจะเริ่มทำ ออบเชื่อว่าส่วนหนึ่งนะที่โควิดมันลากยาวขนาดเนี้ย แล้วก็เห็นหลายๆประเทศเนี่ยใช้วิธีการแบบบีบบังคับประชาชนเนี่ย มันเป็นเรื่องของการเมือง พวกนักการเมืองเนี่ยพอเขาตั้งหลักกันได้จากโควิดระลอกแรกปุ๊บเขาเริ่มหาผลประโยชน์จากโควิด โดยที่เหมือนกับจะมองว่าต่อให้มันเจ๊งไปยังไงก็ตามเนี่ยก็คือเขาจะใช้ข้อได้เปรียบตรงนี้ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับก็คือสรุปว่าโควิดลากยาวส่วนหนึ่งเป็นเพราะเกมการเมืองของแต่ละประเทศด้วย ครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ